อ่ะเริ่มเลยค่ะ
หนูจะพาทุกคนไปไป
เฮ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าเต่า
สวัสดีค่ะ
เต่าเต่า
หนูหนูชื่อมินเลียนค่ะ
อ่ะอ่ะ หนูชื่อมิลเลียนค่ะเนาะ
โห
สวัสดีค่ะหนูชื่อมันนี่ค่ะ
ดูตามันสิแบ๊วมากเลยอะป้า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 ดูตาเต่าสิแบ๊วมาก
วันนี้หนูจะพากันไปอะไรคะ
ไปปล่อยเต่าค่ะ EP สอง
เออไป
ตอนนั้นนะคะไปปล่อยแม่มัน แล้วตอนนี้ไปปล่อยลูกมันค่ะแม่ตามหาลูกค่ะ
เหรอคะ ค่ะ หนูเคยไปปล่อยเต่ากันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนหนูยังเล็กใช่ไหม
เอ่อ
หนูยังไม่ได้เบอร์เบอร์เต่าเลยค่ะ
ตั้งตั้งแต่ตอนที่หนู ใช่ปีที่แล้ว
เอาปีที่แล้ว
ตั้งแต่ที่หนูสี่ขวบ
ค่ะ
ห้าขวบมั้ง
ห้าขวบมั้ง
หนูก็จำไม่ได้อ้ายดูตาดูเต่าป๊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 าดูเต่าให้ท่านผู้ชมดูสิ ดูตาเต่าเจ็ดขวบว้ายยาหกขวบ
น้องไม่กลัวเหรอคะ น้องมันนี่
ไม่ตัวค่ะ
ไม่กลัวค่ะ แล้วมิลเลียนกลัวไหม กลัว
แต่แต่แต่ตอนนั้นหนูไม่กลัวนะดูตามันสิ
ดูตามันสิ
น่ารักจัง
หนูน่ารักมากเลยเต่า
ตามมันน่ะ
เต่า
ตาเต่าน้อย
ดูผู้ชมก่อน
อ่า เต่าดูผู้ชมก่อน
เต่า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 อย่าไปอย่า
เต่า เต่ามีกี่ขาคะน้อง
สี่ขา
หนึ่ง สอง
มีสี่ขา
สาม สี่
อ๋อโอเค
มีสามขาค่ะ
เอาใหม่
เนี่ยเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งมันนี่
นับใหม่ค่ะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนับใหม่ ให้น้องนับก่อน
เดี๋ยวอย่าพึ่งสามสามขาคือ ด้านหน้าคือสองด้านหลังคือหนึ่งเหมือนมอเตอร์ไซค์เหรอ
เอาเอาเอาน้องนับใหม่ น้องนับใหม่ นับใหม่น้อง
เต่าดูผู้ชมก่อน
อ่าเต่าดูผู้ชมก่อน
เดี๋ยวพี่จับมือให้
ให้น้องนับนับขาทีนี้
นับหนึ่งสองสามสี่
ขา
มีกี่ขาคะ
ไม่สามตัว
มีสามตัวเออไม่ใช่ เต่ามีสี่ขาลูกนับใหม่ นับใหม่นับใหม่หนึ่ง
สอง
โหเจ้าเต่าไม่ไป
สาม สี่
อ่า มีสี่
ห้า
โอ้ยห้ามันหัว
มีสี่หาค่ะ
มีสี่ขาค่ะ แต่ห้ามันหัวมันนะลูก
ค่ะ
โอเค งั้นเราไปปล่อยเต่ากันเลย ผู้ชม
ว้าวว้าวว้าวจับปูเสร็จก็ต้อง